ตยา ปานนุ่มนะก็เหมือนกันเป็นหมายของ ศาลแขวงธนบุรีเหมือนกันเพิ่งออกเมื่อวันที่ 6 กันยายนเหมือนกันข้อหาอาภากรวิสุทธิแพทย์ข้อหาที่เขากล่าวหาเนี่ยร่วมกันฉ้อโกง
ครับ
นะสาเหตุที่เขาออกหมายก็คือเพราะว่าเชื่อว่าจะ อันนี้ไม่ได้หลบหนีไม่เป็นไรอันนี้ผมก็ไม่ทราบหรอกแต่เป็นเหตุผลของเขา
อย่าไปไหนนะอย่าไปไหนนะยืนตรงนี้
สรุปก็คือชื่อคุณนะอาภากรสุทธิแพทย์
ครับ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 
เลขประจำตัว ก็ตามนี้นะผมไม่อ่านเองนะ
ครับครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ที่อยู่บ้านเลขที่ก็ตามนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ
เป็นคนพระสมุทร
ครับใช่ครับ
ปราการนะ เดี๋ยวผมต้องพาคุณอาภากรเนี่ยไปที่โรงพยาบาลราชบุรณะ
ครับ
นะส่วนคุณจะให้การยังไงเนี่ยเป็นสิทธิ์ของคุณนะ
ครับอันนี้ใครแจ้งผมครับเนี่ย
อันนี้ รายละเอียดคดีเดี๋ยวไปคุยกับร้อยเวร
ครับ
ชื่อผู้กองนราศักดิ์
ครับ
รายละเอียดผมเนี่ยไม่ทราบหรอกผมเป็นส่วนกลางกองปราบเมื่อพี่มีหมายเนี่ยผมก็มาดำเนินการตามหมายก็คือต้องพาพี่ไปเคลียร์ตัวเองเรียบร้อย
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ
นะส่วนของพี่ผู้หญิงที่นิตยา
ครับ
เดี๋ยวร้อยเวร
เรามีอะไรไหม
ไม่มีครับ มีอะไรต้องบัตรประชาชนอะไรอยู่
บัตรไม่ได้อยู่กับตัวครับ
บัตรไม่ได้อยู่ไหนเอ่ยบัตร
บัตรอยู่
แบท
แล้วมือถือเอาไว้ที่ตัวไหม
ไปกับสองคนนั้น ไปกับสองคนนั้นถ่ายรูปด้วย
มี
เดี๋ยว
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอด้วย
ให้
จ่าเย้าอ่ะจ่าเย้ากับเติ้ลเขาพาเข้าบ้านไปแล้ว
ผมแค่อยากรู้ว่าใครเป็นคนแจ้งผม
เดี๋ยวต้องไปคุย
รายละเอียดนะ
ถ่ายวิดีโอด้วยนะ
วันนี้นะว่าเราไปส่วนกลางเราไม่ทราบพฤติการ
เราทุกเราไม่รู้เราไม่รู้
นะก็เหมือนกันเป็นหมายของ ศาลแขวงธนบุรีเหมือนกันเพิ่งออกเมื่อวันที่ 6 กันยายนเหมือนกันข้อหาก็คือร่วมกันฉ้อโกงซึ่งสองคนเนี่ยจะเกี่ยวโยงหรือเปล่าเนี่ยผมตอบไม่ได้แต่เชื่อว่าก็น่าจะเป็นพฤติการในเหตุการณ์เดียวกันก็เหมือนกันพี่นิตยาปานนุ่มเลขประจำตัวก็ตามนี้นะผมไม่อ่านเองนะ
ครับครับ ครับครับ ได้ครับ
ที่อยู่ก็เป็นคนพระสมุทรสมุทรปราการเนาะเดี๋ยวผมต้องพาพี่สองคนเนี่ยไปโรงพักราชบุรณะ
ครับ ได้ครับได้ครับ
นะ